รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีเรื่องราวที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ค้นพบความลับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ก่อให้เกิดธุรกิจที่ดีได้ จะเป็นอะไรเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ กับผู้บริหารระดับ Paradise คุณพรณภาดูวิเศษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณส้มโอสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับ
ค่ะอาจารย์
สินค้าที่วางอยู่ด้านหน้าของผมเนี่ยเป็นสินค้าที่คุณส้มโอบอกว่าอาจารย์ตั้งใจเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเลย เพราะว่าสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่สามารถสร้างผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆ
ค่ะ
ได้ตลอดเวลาเลยทำไมจึงคิดว่าสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยสร้างผู้บริโภคใหม่ได้ และมีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างครับ
ค่ะอาจารย์ สินค้าทำไมถึงเลือกสินค้ากลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าสินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าที่จำเป็นค่ะ
ครับ ได้แก่ผงซักฟอก
ได้แก่ผงซักฟอก
น้ำยาล้างจาน
ค่ะ น้ำยาล้างจานน้ำยารีดผ้าแล้วก็ยาสีฟันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวเนี้ยสินค้ากลุ่มนี้เป็นสินค้าที่ทุกๆครัวเรือนเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้
ครับ
ครอบครัวไหนไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ เนี่ยค่ะคือเป็นสินค้าที่จำเป็น
ครับดังนั้นพอเรารู้ว่าทุกบ้านต้องมีและเราก็ดันมีสินค้าประเภทนี้ด้วยเนี่ยเราเห็นโอกาสทางการตลาดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีบ้านไหนไม่ใช้ผงซักฟอก
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่มีบ้านไหนไม่ใช้น้ำยาล้างจาน
ใช่ค่ะ
เริ่มคิดละจะทำยังไงให้มีผงซักฟอกของกิฟฟารีนไปอยู่ในบ้านเขาจะทำยังไงให้มีน้ำยาล้างจานของกิฟฟารีนไปอยู่ในบ้านเขาใช่ไหมฮะแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมคงอยากรู้ว่ามันมีเยอะแยะขนาดนี้แต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรคุณสมบัติเด่นเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเล่าให้เราฟังหน่อยเริ่มจากทางซ้ายมือของผมก่อนเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผงซักฟอกค่ะสูตรซักมือค่ะ
กล่องสีขาว ครับ
ตัวนี้ฟองจะไม่เยอะมากจนเกินไปค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพื่อประหยัดน้ำแล้วก็ผงซักฟอกของเราเนี่ยจะแตกต่างกับท้องตลาดก็คือของเราเนี่ยจะประหยัด
ครับ ครับ
ค่ะ ประหยัดมาก ไม่เหมือนตามท้องตลาดนะคะอาจารย์ ของท้องตลาดเนี่ยเราจะใช้ในปริมาณเยอะ
ครับ
แต่ของเราจะประหยัดกว่าท้องตลาด4เท่าตัวนี้จะผงซักมือเนี่ยมันจะลด
ครับ
แรงตึงผิวค่ะ ตัวนี้จะถนอมมือด้วยค่ะแล้วก็สูตรที่2เนี่ยจะเป็นผงซักเครื่องค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับเครื่องฝาบนฝาข้างก็ได้อย่างเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะไม่ทำให้ถ้าเกิดว่าเราซักผ้าสี ก็จะไม่ทำให้สีจะทำให้สีสดตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเกิดซักกับผ้าขาวจะทำให้ผ้าขาวสด
อืม
ค่ะอันนี้คือจุดเด่นนะคะแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะคะจะเป็น
ครับ
ผงซักฟอกไบรท์ก็คือ
ครับ
เราจะสามารถตัวนี้จุดเด่นก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
อืม
หรือว่าเราตากในที่ร่มหรือกลางคืนไม่มีกลิ่นอับตัวนี้ค่ะคือจุดเด่นของตัวนี้
ครับ ครับ อา
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อมานะคะคือผลิตภัณฑ์ล้างจานคลีนโปรของกิฟฟารีน
ครับ
ตัวนี้ สุดยอดมากๆเป็นความชอบส่วนตัวของส้มโอด้วยค่ะคือ ไม่สามารถล้างจานได้อย่างเดียวนะคะ
ครับ
ล้างจานได้ล้างผักผลไม้ล้างสารพิษได้ด้วยค่ะตัวนี้จะสามารถใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะน้ำยาล้างจานที่สำคัญค่ะอาจารย์ประหยัดขวดนี้ค่ะราคาแค่120
อืม ครับ
บาท
ครับ
แต่สามารถ ผสมได้ถึง10 ขวดเฉลี่ยแล้วก็คือขวดละ10ประมาณ12
อืม
บาทเท่ากับตามท้องตลาดเลย
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยไม่มีสารเคมีตกค้างเพราะว่าผลิตจากข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวตัวนี้
อืม อา
สุดยอดนะคะ
ครับมาตัวต่อมาบ้าง
แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นน้ำยารีดผ้าค่ะ
ครับ
น้ำยารีดผ้าเนี่ยจุดเด่นก็คือไม่ทำให้ผ้า มันจะมีสารเคลือบผ้าไม่ทำให้ผ้าเวลารีดอ่ะมันเงา
ครับ อืม
ค่ะตัวนี้แล้วก็กลิ่นหอมเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ
ส้มโอก็จะชอบมากเลยน้ำยารีดผ้าของกิฟฟารีนเวลาได้กลิ่นเวลาใส่มันก็จะ ติดผ้าเนี่ยค่ะมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะของน้ำยารีดผ้า
อืม ครับ ครับ มาถึงยาสีฟันโอ้โฮมีหลายสูตรมากเลยครับ
ค่ะ ส่วนยาสีฟันนะคะตัวนี้ยาสีฟันของกิฟฟารีนก็จะมีหลายสูตรด้วยกันส่วนขึ้นอยู่กับของแต่ละคนจะมีปัญหาในช่องปากยังไงมั่งค่ะ
ครับ
ยาสีฟันก็จะมีตั้งแต่สูตรดั้งเดิมค่ะตั้งแต่สูตรดั้งเดิมแล้วก็
อืม
มีของสมุนไพรตัวนี้ค่ะไบโอโฮเบอร์พัท
ครับ
สมุนไพร11 ชนิดแล้วก็มีพรีเมียมค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มีเก๊กฮวยนะคะแล้วก็มีสูตรแล้วก็ของมีซูบิเริมไลน์ที่เข้ามาไบโอเทคค่ะ
ครับ อา ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นยาสีฟัน charcoal
อืม
ที่นำวัตถุดิบนำมาจากเป็นผงถ่านไม้ไผ่ญี่ปุ่น
ครับ
นำมาจากญี่ปุ่นนำเข้ามาจากญี่ปุ่นตัวนี้เวลานำเสนอยาสีฟันเนี่ยส้มโอก็จะถามว่า ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขามีปัญหาในช่องปากยังไงมั่ง
อืม
ถ้าเกิดผู้มุ่งหวังเขามีปัญหาเรื่อง เป็นร้อนในก็จะแนะนำเป็นเก๊กฮวย
ครับ เลือกไปตามสูตรเลย
ใช่ค่ะไปตามสูตรเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบางคนก็จะติดยาสีฟันดั้งเดิม
<chuckles> ครับ
มากเลยเพราะว่าเป็นรุ่นแรกของกิฟฟารีนที่เปิดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แต่ตอนนี้ในสายงานขายดีมากๆก็คือยาสีฟัน charcoal ที่ออกมาใหม่ล่าสุด
อืม ครับ
เพราะว่าตัวนี้จะสามารถขจัดคราบชากาแฟหินปูนลดกลิ่นปากได้ดีมาก
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเป็นของที่ทุกบ้านต้องมีทุกบ้านต้องใช้และทุกคนในบ้านก็ต้องใช้ด้วยนะคือยาสีฟัน
ต้องใช้ค่ะ ค่ะ
1บ้านเนี่ยบางคนซื้อมากกว่า1แบบหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ครับ
บางบ้านนะคะเขาเหมือนในช่องปากปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนก็จะมีกลิ่นปากบางคนมีหินปูนบางคน เขาไม่ทานกาแฟ เขาไม่ได้ดูดบุหรี่เขาไม่มีคราบฟันอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกตามสูตรหรือว่าอย่างดั้งเดิมอย่างเงี้ยหรือว่าสมุนไพร11ชนิด
ครับ ครับ อืม
บางท่านนะคะจะมีปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟัน
ครับ
ก็จะแนะนำเป็นยาสีฟันไบโอโฮเวอร์พัท
ครับ
สมุนไพร11ชนิดตรงนี้ช่วยได้ดีมากบางบ้านก็2หลอด3หลอดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ เพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ
พูดถึงวิธีการปิดการขาย
ค่ะ
เทคนิคการนำเสนอและปิดการขายที่ทำแล้วสำเร็จทำยังไงบ้าง
ค่ะ เวลาไปนำเสนอ
เอานำเสนอก่อน
ไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
ส้มโอก็จะมีชุดสาธิตสินค้า
อืม
ไปด้วยค่ะอย่างผงซักฟอกก็จะมีชุดสาธิตสินค้าเพราะว่า
ครับ ครับ
เราจะต้องทำให้เขาดูว่าประสิทธิภาพของกิฟฟารีนเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
ครับ
บางทีเราไปพูดปากเปล่าเขาไม่เชื่อนะคะอาจารย์
ครับ
เราต้องทำให้เขาเห็นพอบางคนเนี่ยเวลาเราทำให้เขาดูเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อทันที
อืม ครับ
ตรงนี้ค่ะน้ำยาล้างจานก็เหมือนกันค่ะเราก็จะไปมี
ครับ
ชุดสาธิตสินค้าไปล้างช้อนให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม อา มันทำให้เขามองเห็นเลยว่าเออไอ้คราบมันเนี่ยที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันหลุดออกง่ายจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะหลุดออกง่าย
แปลว่าผงซักฟอกกับน้ำยาล้างจานเนี่ย
ค่ะ
ความสนุกมันอยู่ที่เรามีชุดสาธิต
ใช่ค่ะ
ซึ่งชุดสาธิตเนี่ยผู้บริโภคเองก็ชอบด้วยเพราะเขาได้เห็นนะไม่งั้นแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะว่าจะตัดสินใจดีหรือไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชมสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มีราคาที่เขากล้าจะทดลองใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือชนิดที่เรียกว่าอ่ะจะลองดูสักตั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรเพราะไม่ได้แพงอะไรมากมาย
ใช่ค่ะอาจารย์
และที่สำคัญชื่อเสียงของบริษัทซึ่งเปิดมาแล้วจะ 20 ปีแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันการันตีถึงคุณภาพของสินค้าคำว่าลองดูสักกล่องเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ค่ะ
คำว่าลองดูสักกล่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่เมื่อลองแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนใจถาวรหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราเจอคำถามอะไรบ้างเวลาไปนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้และเราจะตอบคำถามเหล่านั้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ